No.
แก
กลับมากลับมากลับมา นี่เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ไม่ไป
เบอร์ไฟ
แกนเบบี
เพื่อเอง
นั่นไปบี
อืม ยิ้มยิ้มนำหน้าหล่อพี่เขาดูหน้าหล่ออู้อู้
ไหนพี่ทำหล่อเหมือนกันที่ทำหน้าหล่อยังไง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บ
พี่ทำหน้าหล่อที่ทำไง
ทำไม ทำยังมา ยังมา
No more.
ไอ้ ยังยัง พี่กาด
อิ่มยังล้างจานอยู่ อืม
คนไหนก่อนเนี่ย
ตัวเล็ก
คนนี้ใช่ไหม
แกรนครับ
ครับ
มาหนูมา
พี่ทีมฝ่ายหนึ่งจ้ะ อ้าวเอาต่างเล็กหนูขึ้นไปนั่ง ตัดผมตาแกนตัดแล้ว
เอาอันนี้แบบนี้
ตาตัดกับพี่พี่จะตัด
ไม่นั่งดู
แกนไม่นั่งดู
ไม่นั่งใส่รองเท้า
ไปแป๊บเดียว
ไม่ใส่รองเท้า
อ้าวแสงแล้ว
เออใส่ใส่ใส่เดี๋ยวให้น้องแป๊บเดียวลูก
อ้าวไป
อ่ะให้นั่งกับพี่
ไม่ครับ
มามาแป๊บเดียวแป๊บเดียวคนเก่งมามา
หนู
ไม่ใส่รองเท้า
ฟังหมอลำบ่วันเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ก็นั่งแม่ก็นั่ง
อืมพี่อยู่ใกล้ๆพี่อยู่ใกล้ๆ
ฮะ ไป
อ่ะพี่นั่งด้วยอ่ะพี่นั่งโอเค
อืมป้าป๋าก็อยู่เนี่ยอ่ะ
ไว้ไอพี่เก่งอ่ะพี่มาอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจโอเคนี่พี่อยู่ตรงนี้อ่ะแม่ก็อยู่ตรงนี้อยู่ด้วยอยู่ด้วยกัน
หลายซึ่งทำหน่อยทำง่ายล่ะ ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวตัดรอๆตาตัดเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
ใช่รอได้ตัดแล้วก็ไปเล่นได้เหมือนเดิม อ่ะหอมแก้ม ไม่เป็นไรไป นี่คุณแม่ก็อยู่ตรงนี้
คร
ครั
บั
บคุณตาคุณตาเก่งคุณตาทำให้แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บหรอกลูกไม่เจ็บลูกกลัวเฉยๆตาทำไม่เจ็บ
หนูไม่
อ่ะ
เดี๋ยวตา
กลัวพี่ก็เล่น
แป้งให้ด้วยเออไม่เป็นไร
อ่าทำแป้งทาแป้งด้วย
น่ะเนี่ยน้องพี่พี่พี่ขึ้นไปนั่งข้างบนลูกผมจะเข้าตา
บี้อยู่เลย
เออน่ะ
เดี๋ยวคุณจะเข้าตาเออไม่ให้พี่
เขาถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอด้วยใช่ไหม
พี่เขามาให้กำลังใจเนี่ยพี่เขามาจับมือแกเนี่ยจับมือกันจับมือกันพี่ให้กำลังใจแล้ว
โอ้ยถ่ายวิดีโอด้วยโอ้โหเก่งจังเลย
จับมือเขาไว้หน่อยเออเก่งมากเลยแต่ละคน
โอ้ให้พี่ดูด้วยให้พี่ดูด้วย เออให้พี่ดูได้
ไม่ต้องร้องลูกมันไม่เจ็บไม่ต้องร้องหรอกหนูไม่ต้องกลัวหรอกตาทำไม่ให้เจ็บ
โอ้ชนชนชนอุบิเหตุแกนดูเจมส์สิ
ทำไมร้องไห้อย่างนั้นล่ะ โอ้ยแล้วพี่เขาดูเห็นไหมนั่นน่ะ
เจมส์ กอดอนตกน้ำกอดอนตกน้ำ
โอ้ บอกพี่เขาที่ตัวไหนเจมส์นี่โทมัสป่ะ
กอดอน
บอกพี่เขาด้วยแล้ว
กอดอนตกน้ำแล้ว
ไม่หล่อเด้อมันไม่หล่อเด้อนั่นน่ะ
สอนให้ตาเล่นหน่อยที่เล่นโทรศัพท์ตาเล่นไม่เป็นเลย
โอ้ไหนแกนชอบดูรถไฟตกน้ำบอมแบม
เอาพี่มิกบอกน้องด้วยเด้อพี่มิกเอ้ยเขาตัดผมหล่อด้วยน่ะ
ครับ
เขาจับมือน้องอยู่ครับ
อ๋อ
เก่งมากเลย น้องตัว
Cried Thomas. The butlers didn't stop him either.
โอ้นั่นนั่นเพอร์ซี่เพอร์ซี่ก็ตกเหมือนกัน
Percy was frantic.
ไม่ไม่สะบัดลูกไม่สะบัดเอาคุณแม่เช็ดให้
ไปตรงนั้นเลย
ตัดผมนิดหน่อยนี่ต้องใจเย็นจังว่าเขาแห้ง
อืม
มันอยู่ที่มือคนนะครับบางคนแตะเด็กไม่ได้
เออ
ใจต้องใจเย็นใจดีด้วย เด็กรัก
ใจเย็น
มือพลัง
ตัดไป
เป็นย้องหรือตัดไปก็ได้
ไอ้กี่ตัดยากตัดผมก็ได้ ตัดหลายเรื่อง
โอ้เช้านี้หล่อแล้ว นู่นนู่นอะไรนู่นเห็นไหมอุ้ยอุ้ย
เช็ดน้ำมูกหน่อย
ไปจังว่า
เด็กน้อยยานบ่ฮู้ว่าเจ็บบ่ย้านเจ็บแต่คันตัดแล้วบ่เจ็บเขาก็บ่เขาก็บ่ฮ้องดอก
ถ้าผ่านครั้งแรกได้นะ
โอ้ยเขาหล่อเลย
น้อยป้าน้อยไปแล้วบ่วะ
อืม
หล่อจัง Trying to grip the rail, Percy slid into the yard. Beep, beep! Look out!
โอ้
โอ้
เอาก็ รถไฟชน
The brake van was in smithereens. Percy broke the car to smithereens.
โอ้โห
Lime flew everywhere. Then came trouble.
จับมือน้องเห็นไหม พี่เขาจับมืออยู่ปอบพี่ปอบด้วยเก่งมากเลย
โอ้เพอร์ซี่โดน
A crate of treacle was upset all over Percy.
ช็อกโกแลตเหรอ
Thomas collected the tree safely, but large snowdrifts lay ahead.
โดนหิมะ ตามหิมะ
สโน ว์
I mustn't be late, he thought.
โดน ไปโดนหิมะแล้ว
หลานสาวหาขวบ
Percy wanted to surprise the coaches by coming in as quietly as he could.
ปู ปูเมื่อไหร่จะมา
But the porters didn't hear him either.
รับหนู ล่ะ
อืม
เดี๋ยวปู่จะไปหรอกลูก เสร็จแล้วปู่จะไปดอก
Boxes and bags burst
คิดถึงคิดถึงปู่
everywhere.
ที่บ้านไหนบ้างหลานสาว
อยู่อยู่กรุงเทพฯเหมือนกัน
อ๋ออยู่กรุงเทพ
กรุงเทพเบิดทุกคนล่ะหลาน
Oh!
หลานหาคน
โอ้โห
สามลูกลูกชายสอง
เลือดไหล
รอบตัวเลย
โอ้เลือดไหลรอบตัวเลย
ลูกลูกสาว
Careful, Thomas,
อีกคนหนึ่งมี สองอีกคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
called his driver, but it was too late.
ห้าคน คนโตเพิ่งจะคลอดเมื่อเดือน
Later, Diesel bumped the truck so hard that the load went everywhere.
มกรา ยี่สิบ เก้ามกราคลอด
ว้า
Diesel, thinking he could get away with his bad behavior, was ruder than ever.
คลอดเจ็ดโมงเช้าเก้านาทีนะเขาไป ซื้อศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้ากัน
Next day, he was shunting trucks full of
ถูก อีก
มันออกเจ็ดเก้า
china clay.
นี่
He banged the trucks hard into the
เจ็ดเจ็ด
มันเอามารวมกัน
เจ็ดไม่ใช่เจ็ดเจ็ดโมงเก้านาทีมันต้องซื้อเจ็ดเก้านะตำหนักเนาะ
อันนี้เขาเขาแยกไงเขาแยก
เขาเขาแยกศูนย์ศูนย์เอาศูนย์เป็นหลักเลย
คนมันจะไม่ชอบ
แต่คนก็ไม่ชอบหวยหรอก
Driver and applied
ถ้าพ่อซื้อหวยก็ยังบอกว่าพ่อถ้าเขาแต่ซื้อหวยรวยเขาไม่ทำงานกันหรอก เห็นพ่อแม่ซื้อหวยก็บอกเลยนะพ่อถ้าเขาซื้อหวยรวยเขาไม่ทำงานกันหรอก
Dazed and
อืม
คนโตนะแต่คนที่สองนี่ชอบเป็นคนรับโพยด้วย
surprised in a muddy pond as a toad eyed him suspiciously.
อืม
รับโพยเขาก็ได้เงินดีเนี่ย
Bust my buffers, muttered Thomas.
ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าสามสิบ
สามสิบเขาอยู่กรุงเทพ
Started so well, too.
ถ้าสองหมื่นขึ้นอาจจะ
คนซื้อเยอะ
They liked to have fun together and often played tricks on the workmen.
สามสิบ สามสิบ ทีเขาได้เปอร์เซ็นต์ถูกด้วยนะ
เออใช่
ถ้าคนถูกสามตัวเขาจ่ายห้าร้อยห้าสิบกรุงเทพ
But it
ห้าเปอร์เซ็นต์
สามตัวตรง
late.
สามตัวตรงเขาได้ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มาจ่าย คนถูกห้าร้อย
Oliver lay bruised and bemused, bunkered down in the turntable well.
แมนครับคน ถูก บ้านเฮา อันคนเดินพ่วยได้แต่ เปอร์เซ็นต์ซื้อได้
Duck
ที่ดู ถ้าถูก
เงินถูก
surveyed the damage.
ได้อีก
ได้อีกครับได้อีก
Hello, Oliver. Are you being a good gracious engine?
เขา จูงใจ ให้หาลูกค้า
Beg pardon, but we really don't like this sort of surprise.
เขาก็พอ ทำงานไปด้วย รับหวยไปด้วยนี่แหละ
And applied the brakes, but it was too late.
งวดที่แล้วก็บอกว่าคนถูกเยอะพ่อ
Percy, you are not to blame for the switch failure, but I do not run a jam factory. Yes, sir. Uh, no, sir.
โอ้รถอะไรเยอะแยะเลยเหรอ
รถไฟ
โอ้
Whenever they did anything that Duke
หายหลังหายหลัง
ไหนหลัง
thought wrong, he would say, "That would never suit his grace,"
เก่งจังเลย
roughly, and often came off the ring.
โอ้ยเก่งเลยนั่งเฉยเลยเนาะ หนูเก่งจังเลยเดี๋ยวพี่ก็นั่งเฉย
หนังหัวเด็กมันเสียว ก็จำได้อยู่ ตอนเด็กๆแต่มันจะ
At last their search ended,
มันจะรู้สึกฟิลอะ
quite by accident.
ไม่เป็นไรคนนี้เก่งแล้ว
ต่อมากับตา
มันจำอะไร
ตาตัดตาตัดให้ตาเขาก็กลัวทีแรกเขาก็กลัวพอไม่พอไม่เจ็บแล้วก็นิ่งเห็นไหม
ยาย
อืม
แต่ขึ้น
เมื่อกี้พี่เขาจับมือเขาเขาตบไอ้หัวเข่าอ่ะอืมอืมอย่างนี้นะ <laughs> ก็บอก
พี่เขาก็เก่งพี่เขาไม่เคยร้องสักทีหรอกเนาะ
อืม
Peter sat shut his eye.
น้ำไหลท่วมเต็มเลยครับ
Steady, boy, checked his driver. But it was too late. Sleepers and ballast, I'm off.
ย่าง หนาวส่งที่หน้าหนาว
And he was. Then there was trouble.
Ah! Cried Sir Handel. That was your fault. No, it wasn't. It was yours. I'm coming apart.
ให้หันทางไหนก็ได้ให้ก้มก็ได้ให้เงยก็ได้
จะให้อ่านด้านไหนบอกนะครับ
Then Thomas made his mistake. Just like this, he boasted.
รีโมทรุ่นใหม่
นั่งก่อนครับ
อืมอืมเวลาเขารู้สึกกลัวเขาจะพลิกมือนะหาหาที่อยู่
เออโอ้ยรอว่ะ
เก่งมาก
No one was hurt, but a strong smell of fish hung in the air.
โอ้ผมไม่เคยเห็นใครตัดแบบ
But it was too late.
เส้น ใจเย็นๆนี้นะเออ
เป็นไงครับ ก็ตัดอย่างนี้แหละโอ้เก่งมากเฮ้ยหนูทำไมเก่งจังเก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะแต่งทรงให้หล่อๆเท่ๆนะ
หล่อมาก
Cried Woolstroke.
เดี๋ยวพี่ก็จะได้ตัดต่อ
เยี่ยมมากเลยเยี่ยม เยี่ยม
Serves you right, giggled the car.
แม่บอกว่าเยี่ยม
It was out of control and running aground, straight into the sheds.
ฝั่งนู้นอยากหาที่อยู่เหมือนกัน
Ah! Help! Called the engines from inside the shed. I can't! Called Cranky. That lorry's in trouble, thought Toby.
ดื้อเท่เลยโอเคโอเคคือคือเด็กน้อยว่ามันไปหาหมอแม่กลัวแม่กลัว
Oil splashed
คือว่าเจ็บบ่เจ็บหรอกครับ
Worse was to follow.
มันมัน
กลัว
ทำตามกัน
ไม่เขากลัวเขากลัวนึกว่าจะเจ็บไง
He veered out of control and
เขาคิดว่ามันเจ็บไงเด็กมันคิดไว้ก่อนไงเหมือนกับไปหาหมอฉีดยาอย่างนี้นะส่วนมากสิเป็นจังซี่แหละครับตกใจที่แรก
Accident.
กับอีกอย่างหนึ่งคัน
But it was
สร้างหน้าดูดูแน่ <laughs> มันก็ย้านเว้ากับบ่เว้าบ่เว้าอ่อนกับเด็กน้อยนะเว้าแบบกระทือกระทือไปเนาะเด็กน้อยเขาก็บ่ฮู้จักแล้วว่ามันร้ายเขาก็ไปกันใหญ่เลย
Suddenly, he saw a freight car on the line ahead.
Until Gordon forced him.
เดี๋ยวตาจะพาไปฟ้อนใส่หมอลำ
By accident.
เมื่อคืนได้ฟ้อนฮอดตีสองว่ะ
เอาหมอลำไหมไทยอยู่บ้านไหน
บ้าน เราเขาครับ
บ้านเราเขา
ไม่รุ่นไม่ตีกัน
มีคนขากันบ่
ก็ไม่มีหรอก
โอ้ค่าอะไรไม่ตีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
บ่มีหรอกครับ ทหารหลายตำรวจหลาย ทหารกับพกปืนบ่มีลูกหรอกมันยุคหกกับพาค่ายอยู่
จริง
โอ้กับเป็นตาญาติว่ามีบ่มีผู้ใดสิไปฮู้ว่ามีบ่มีเนาะ
ไม่อายุตั้งแต่สิบห้าจนถึงยี่สิบห้ามเข้าไปเลย จริงไม่ต้องให้เข้าไม่ต้องให้เที่ยวเลย ตรวจบัตรประชาชนเลย
เที่ยวเที่ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยไอ้นี่กันเท่าไหร่แล้วมันกลัวทหารเหมือนกัน
The only thing you'll have left to share is
ต้อง
แต่มันก็ลำฟ้อนกัน สนุกอ่ะถ้ามันเข้าใจอย่างผู้ใหญ่เราคิดเนี่ยมันก็ดี
ให้เป็นมาให้เป็นวัฒนธรรมไทยที่ดีๆเนาะ
เออ
มันมาทำให้เสียหายหมด อายเขา
too late.
คือพวกนี้ต้องออกกฎหมายมาถ้าจับจับได้ให้ให้ค่าเสียค่า
พ่อแม่น่ะต้องโดนให้หนัก
เดี๋ยวนี้มันก็ทำได้ถ้าจะทำกันจริงๆทำไมจะทำไม่ได้
ใช่
ให้เจ้าของงานเนาะให้จ่ายค่าหมอลำให้เจ้าของงาน
ใช่ใช่ส่วนมาก
เอาแบบนั้นเลยเนาะ
เออเข้าท่า
ไปไปทุกทุกทุกงานนะทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
สร้างความเสียหายเนาะ
ประกาศเลยประกาศว่าประชุมผู้ผู้ใหญ่ผู้ปกครอง
They reached a siding and his driver gave the alarm.
ใช่
เขาก็จ้างมาให้
It's mule and it's
ดูเนาะ
เออคุณทำเสียหายก็ต้องรับผิดชอบ
dangerous.
ได้
His driver reduced
ไม่ทำสิ่งดีๆทำแต่สิ่งไม่ดี
เขาก็ชอบกันสนุกสนานกันเนาะคนทุกคนเนาะโอ้ทำไมเท่เลยเหรอเลยไหม
อืม หล่อครั้งแรกเลยเนี่ย
น่าเนี่ยนะ
โอ้ยหล่อมากเลยอืม
เออโอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่เป็นไรครับชมไม่ได้เลยเหรอ
Clear with the breakdown
เออไม่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาไม่รอไม่รอไม่รอทำให้สวยเฉยๆเอา อ่าไม่รอไม่รอทำให้สวยเฉย
ก็ไม่ชอบความหล่อ
โอ้ยังไม่ใช่เวลาชม
ร้านอาจารย์สุทินก็เหมือนกัน
Toad couldn't stop.
ร้านอาจารย์สุทินบอกไม่เอารอไม่เอารอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาคุณพี่มา